มาเด้อจ้า บ่เว้าหลายยายห่าง กินขนมจีน เสื้อข้อยคือยังซาวแมวบ่ เนี่ยหมากตองแดงนำเด้ หารื้อมาใส่บ่ได้รีดดอก กองๆ กันอยู่มาใส่โลด ศิลปะอันยับเยิน มันเหมือนผ้าฝ้ายอยู่จ้ะ ใส่ยามกลางคืน ใส่นอนน่ะ มันก็จะอุ่น เป็นร้อนๆ อบอ้าวดี บรรยากาศฝนตกมันก็จะอุ่น ทำเป็นใส่ชุดนอน ไม่ได้ใส่ไปไหนหรอก ใส่นอนตอนกลางคืนแหละ บ่มีผู้ใดเห็นดอก กินข้าวแล้วก็นอน เพื่อถ่ายหมู่เบิ่ง <laughs> ให้หมู่เบิ่งล่ะ บ่รีดเด้อชุดนอน ชุดใดก็ใส่โลด เดี๋ยวก็นอน มื้ออื่นเช้าก็ซักคือเก่า มื้อละชุด ชุดนอน ใส่คืนนี้ มื้ออื่นเช้าก็ซัก ผ้าฝ้ายนี่มันออกสีเด้อจ้ะ ใส่แล้วก็ซักมือเอา เขาเจ้าใส่ครามย้อม สีจากธรรมชาติ มันก็จะออก สีครามมันจะออก ถ้าเราใส่พวกผงซักผ้ามันยังจะออกหลาย ปกติผ้าครามเขาต้องใช้อะไรซักเป็นพิเศษ ใครรู้หรือเปล่า ที่ย้อมครามมา บางคนก็บอกว่า ไม่ต้องซักผง ซักน้ำเปล่าก็พอ ซักน้ำเปล่าเฮาแล้วมันก็สะอาดเนาะ เฮาก็ซักผง แต่ว่าซักผงซักผ้า มันก็จะเฮ็ดให้สีซีด ซักมือเอา ใส่ซักเครื่องบ่ได้ เพราะว่าถ้าไปผสมเครื่อง มันก็จะกินหมู่ เพราะว่ามันออกสีนะ ถ้าพวกสีแจ๊ดๆ สีแดงจั่งซี้ ก็ต้องซักมือเอา ซักเครื่องนี่ก็คือเสื้อผ้าที่บ่ออกสี คันจั่งซั้นกินหมู่ ได้หลายพอยเลยล่ะ บ๊ายบาย